สวัสดีครับ วันนี้ได้ของได้รับพัสดุมานะครับนะ อันนี้จากไหนเนาะเดี๋ยวขอดูก่อนนะ ส่งจากไหน อันนี้มาให้ คุณธีรวัฒน์ เลาสุวรรณเนาะ มาจากไหนนี่ ชำระเงิน อะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้มาจาก พลเรือโทอุดมศรีถวันนะครับนรพระตำหนัก จิตรลดาละโหฐานนะครับอันนี้ส่ง ใครอะไรใครส่งอะไรมาให้เนาะ ให้ส่งอะไรมาให้เนาะ แกะดูนะครับเนาะ บอลลูนอะไรเนาะ ในวันที่ 6 เดือนกรกฎาคม 2566 โอ้ยอะไรเนาะเนี่ยเงี้ยโอ้ยอะไรเนี่ย อะไร ส่งอะไร ภาษาอังกฤษอ่ะ <laughs> เป็นภาษาอังกฤษเลยอ่านเลยนะ ไหนเลยเออฉันจะไปรู้ได้ไงแล้วเนี่ย ภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยเนาะ อ่านบ่เป็นเลยแหละ มี กี่ขวด ต้องแกะดูไหมมันไม่ต้องแกะ
แกะได้เดี๋ยวแกะอันเล็กไว้ก่อน
แกะอันเล็กแล้วกันนะ
B Compact
แล้วมันเป็นอะไรเนี่ยมันเหมือนมันเป็นผงอะเนาะมันเหมือนเป็นไอ้
ชงบอก
ชงปะ ชงใส่น้ำร้อนเนาะ เรากินไม่เป็นอันนั้นน่าจะเป็นยาเป็นเม็ดเนาะ เป็นวิตามินป่ะ
B Compact
โอ้อันนี้ เนี่ย โอ้ภาษาอังกฤษอ่ะ ฉันก็ ไม่เป็นนะ <laughs> จะแกะหมดเลยแกะหมดเลยก็ได้ แค่นี้ อันนี้ โอ้มาทั้งหมด อันนี้ก็เป็นผงเหมือนกันนะ อันนี้น่าจะเป็นอาหารเสริมเนาะ มันเป็นรูปอะไรเนี่ย
รูปผลไม้
ผลไม้เนาะ เหมือนกันไหม
เหมือนกันสองอัน
แสดงว่าสองกระปุกนี้เหมือนกัน อ่านให้ฟังหน่อยนะเก่งภาษา <laughs> เก่งภาษาอังกฤษอ่านนะ
เก่งแท้
เดี๋ยวไปหาคำแปลอีกครั้งหนึงครับเนาะว่าเป็นอะไรนะ มาลุ้นนะครับว่า หมา อันนี้น่าจะเป็นน่าจะเป็น วิตามินเนาะวิตามิน
อันนี้ก็เหมือนกันอ่ะแต่นี้เป็นกระปุกใหญ่
โอเคเหมือนกับตัวนี้นะ เหมือนกับอันนี้ เป็น อ่านให้ฟังเลย อ่านได้ไหม
อ่านไม่ได้
อ่านไม่ได้
อ่านไม่เป็น
แปลยิ่งแล้วใหญ่เลยใช่ไหม
ต้องไปถามดิกก่อน
ฮะ
ไปหาดิกก่อน
<laughs> ต้องไปหา Google ก่อนไหม
ใช่
ต้องไปหา Google ก่อนเลยนะ ต้องไปหา Google เดี๋ยวต้องโทรไปหา เดี๋ยวต้องโทรไปหาพี่อุดมแล้วผมถามพี่อุดม
ว่าอันไหนทานยังไงแบบไหนบ้างนะคะ
พี่อุดม นนท์สั่งลงกรุงนะครับเนาะ ต้องไปถาม
น้องบอลก็ไม่เก่งแล้วภาษาอังกฤษก็
นนท์สั่ง ครับ
นี่
ก็ทั้งหมดเป็นอาหารเสริมนะครับมันเป็นอาหารเสริมเป็นเสริมพวกกระดูกพวกอะไรนะครับนะแคลเซียมนะครับนะ
อันนี้เป็นอะไร ไอ้
ก็
B complex ก็กินกัน
เนี่ยดีคอมแพคเนาะส่งอันนี้ ส่งมาจากสหรัฐอเมริกานะครับเป็นของคุณ Ram Giberson นะครับคุณ Tom Giberson นะครับก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับเนาะก็คือทั้งหมดนี้ครับทั้งหมดนี้ก็ส่งมาให้คุณแม่บ่าวถินนะครับเนาะแม่สายนะครับเนาะก็ขอขอบคุณอย่างสูงนะครับคุณ Ram Giberson แล้วก็คุณ Tom Giberson แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คุณนนท์สังลงกุ้งนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเนาะ เดี๋ยว เห็นไหมผมก็ไว้
ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับคุณ Ram Giberson นะครับคุณ Tom Giberson นะครับแล้วก็ขอขอบคุณ นนท์สังลงกรุงนะครับหรือพี่นายน้อยหรือ พลเรือโท อุดมนะครับศรีสวรรค์นะครับก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับที่ นำ วิตามินแล้วก็เป็น พวกอะไรนะอาหารเสริม
อาหารเสริม
ครับฝากมาให้แม่เบาถินนะ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับเนาะ ก็ขอให้ครอบครัว คุณ Ram Giberson นะครับคุณ Tom Giberson นะครับมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เจริญ ในหน้าที่การงานร่ำรวยตลอดไปนะครับเนาะขอขอบคุณนนท์สังลงกรุงอย่างมากเลยนะครับเนาะที่ เป็นสะพานบุญให้บ่าวถินตลอดแล้วก็ทางครอบครัวบ่าวถินด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณคุณแรมด้วยคุณแรมก็ส่งอาหารเสริมมาถวายหลวงตาตลอดเลยครับนะตลอดยาวเลยนะครับส่งมา ให้คุณเยรดีเป็นผู้ส่งถวายเช้าทุกเช้าเลยครับนะ ก็ขอ อนุโมทนาสาธุบุญอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อครับ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ทั้งคุณและครอบครัวคุณแรมแล้วก็ครอบครัวของ คุณ พี่อุดมเนาะ พลเรือโทอุดมศรีตะวัน หรือช่องใน YouTube ก็โนนสังลงกุ้งนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ